เห็นว่าชั้น 2 จะเป็นห้องประชุม ซึ่งมีไวรัลเกิดขึ้นมากมายที่ด้านบนนี้
ใช
คือห้องอะไร
่
มันคือเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ครับ
ข้างบนนะคะก็จะเป็นหอประชุมค่ะ
ครับ
ก็เป็น feel เหมือนแบบเวทีนะคะแล้วก็แบบมีที่นั่งให้คนแบบเข้ามาดูมาชมการแสดงได้ค่ะ
อืม ครับ
ใช่จะมีการสอบร้องเพลงแบบว่า
สอบร้องเพลง
สอบ Singing Battle ครับแล้วก็มีละครเวทีแล้วก็มีสอบด่นตรีด้วย
ใช
ครับ
นอกจากนั้นมันจะมีห้องด้านหลังอะครับที่เป็นคอยมีแบบกระจกแต่งหน้าได้เลยแบบมีที่แต่งหน้าให้เลย
ครับ อ๋อเหมือนหลังละครเวทีอะไร
ใช่
แสดงว่าไอ้
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
คลิปที่เขาแชร์กันนั่นคือเป็นงานสอบเหรอ
เหมือนฮอล
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สอบในรูปแบบ Singing Battle
ใช่ครับ
ใช่เป็
อ๋อเหรอ
แต่กลายเป็นไวรัล
นแบบว่าอาจารย์นะคะก็จะเลือกเพลงแล้วก็เลือกกลุ่มให้ค่ะแบบว่ากลุ่มหนึ่งก็จะมีประมาณ6-7คนแล้วแต่อาจารย์เลือกค่ะ
อืม อืม อ๋อมีงานกลุ่มด้วยเหรอ
ใช่ใช่หลังสอบเสร็จก็จะมี
ใช่ค่ะ
MVP ให้ด้วยครับ
โอ้ MVP
โอ้โห
ใช
อ่า
เจ๋งมาก
ประกวด่กันจริงจังมันเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะ
ทุกวันนี้ก็มีแบบเรื่องของเงินรางวัลมาเกี่ยว
ก็เลยกลาย อ่
โอ้เห
ด้วย
า
รอ
ใช่
ตรงนี้
ได้เงินด้วย
มีเงินรางวัล
แหละตรงนี้แหละ
เหรอ
ด้วยค่ะ
โอ้ไม่เต้นกันเท้าไฟเป็นพิทัศน์เลยเหรอลูกทั้งนั้นนะ
<laughs> ก็เต็มที่เลยไงมีเงินดีกว่า
มันไวรัลอะเนาะ
มีคนดูกันเยอะ
ใช่